เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรกรวันหยุดพาพี่น้องมาสำรวจราคางัวหน้าคอกของ ฟาร์มเสี่ยเปเพิ่นครับ สวัสดีครับเสี่ยเป
สวัสดีครับ
โอ้
อ่า
เสี่ยเป็นเจ้าของงัวตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ยงัวงัวนี่แดงดีเนาะเสี่ยเนาะ
งามครับงาม
งามเนาะ
งามครับ
เสี่ยครับไอ้งัวนี่เป็นงัวบราห์มันบ่
แม่นครับผม
บราห์มันผสมเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม
โอ้งามงามงามเสี่ย
สุดยอดครับ
ได้จักปีละเสี่ยเลี้ยงมาตัวนี้
ปีเจ็ดเดือนครับ เลี้ยงกันง่ายๆครับบ่ค่อย
คือกินยาได้ดี
กินหญ้าดีดีครับ
ปีเจ็ดเดือน
ครับผม
โอ้ยหูจักความเนาะเสี่ย
อืม
กินยาเก่งพร้อม
เก่งครับ
ปีเจ็ดเดือนเนาะเสี่ยเนาะ อืมขออนุญาตเบิ่งไกลๆจักหน่อยหนึ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายจักหน่อยหนึ่ง
ได้ครับได้
โอ้เสี่ย เนื้อนะแข็งขาแข็งขานี่รับประกันบ่เสี่ย
รับประกันครับ
ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
ครับ
อืม ขาบ่ทกบ่ถอนรับประกัน
หางก็งามครับอืมบ่มีกดบ่มีอันนี้
อืมหางามพอหมดเสี่ย
ครับผม
อืม
ตีนก็ใหญ่ครับผม
อืม เสี่ยฮ้องราคาเท่าใดนี่
หก หกหมื่นหกหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม
อืมราคานี่ต่อรองคุยกันได้เนาะเสี่ยเนาะ
ต่อรองกันได้ครับคุยกันได้
โอ้อยู่ฟาร์มเสี่ยนี่หลายโตอยู่แม่นบ่
มีอยู่ อยู่ไอ้มีอยู่สามตัวครับ
อืม
อยู่หน้าอีกสามครับ
อ๋อ
เป็นหกครับ
อยู่ฟาร์มเสี่ยนี่ก็ว่าง่ายๆก็คือมีหกโตเนาะแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยง
แม่นครับ แยกกันอยู่ครับ
แยกกันอยู่เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
นี่ครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับต้องแยกกันอยู่เนี่ย
อืม แยกกันอยู่ <laughs> โอ้ยเสี่ยนี่เว้าตลกเนาะ อืมช่วงโควิด เบิ่งครับพี่น้อง
ได้ครับนี่
งัวบราห์มันผสมครับ
อืม
หอบยาให้มันไปเลย
เสี่ยเพิ่นฮ้องอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เสี่ยยืนยันอีกที่หนึ่งนะครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับราคางัวตัวนี้ครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัวบราห์มันผสมอายุปีเจ็ดเดือนปีเจ็ดเดือนเนาะครับ
เจ็ดเดือนครับ ครับ
บราห์มันผสมปีเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
หางก็เงาๆงามๆครับ
หางกะงามครับ
มียาดีครับ
หญ้ากะกินเก่งเสี่ยเพิ่นรับรับประกันพร้อมครับรับประกันขาทุกขาถอนพร้อม
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้โอ้ ต่อรองกันได้
ครับผม
โอ้กินหญ้าเก่งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตีนใหญ่ปากใหญ่
เบิ้งเบิ้งใกล้ๆครับเบิ้งใกล้ๆหนังหนาแห้งครับเนื้อหนา หมอโอ้เสี่ยหมอในการเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะครับ
แม่นครับเฮ็ดพ่อพันธุ์น้ำเชื้อที่ดีเลยล่ะครับ
อืม
อืมคุณคนครับ
ว่า กินยาเก่งเนาะเสียเนาะ
ปกตินี่กินยานี่สิมักหัวสิมักส้นคนนะครับ
อืม
ป้อนมันเลยครับ
โอ้อันนี้คือคุณกันแห้ง
แม่นครับจักคุณ
โอ้
ใหญ่ปานใดก็ได้ป้อนคือเก่าครับ
โอ้ยเสียตลกเนาะเสียเนาะ เอาเสียเสีย คันสมมุติผู้สนใจยืนยันราคาอีกที่หนึ่งเอาชัดๆเอาชัดๆเสียเอา
ครับนี่ก็หก หกหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ว่าปีเจ็ดเดือนครับ
โอเคครับ
บราห์มันผสมครับแดงงามงามครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
เหมาะสมเฮ็ดกับ อ่าพ่อพันธุ์ที่ดีครับ
งัวอายุปีเจ็ดเดือน
แม่นครับผม
ราคาที่เสียเพิ่นห้องไว้
หกหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง
ครับ
เสียเพิ่นห้องไว้ราคาต่อรองได้
แม่นครับ
และที่สำคัญเสียเพิ่นรับประกันขาทุกขาถอนให้พร้อม
รับประกันครับ
รับประกันอย่างดีครับพี่น้อง งัวนี่อยู่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าสนใจติดต่อเบอร์ใดครับเสีย
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
เจ็ดแปดแปดหนึ่งครับ
เจ็ดแปดแปดหนึ่ง
ถ้าสนใจกระโทรมาได้ครับต่อรองกันได้
เสียยังครับ
เสียเปครับ
เสียเปครับอันนี้เป็นงัวของเสียเปเป็นครับอยู่ฟาร์มเพิ่น
เสียกับเป
ผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามราคางัว ที่เบอร์เสียเปเพิ่นให้ไว้แล้วกันครับ ราคา หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทกับงัวอายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ฟาร์มของเสียเพิ่นเนี่ยมีหลากหลายโตแล้วก็หลายพันธุ์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เลือกได้ชมมีหยังก็ สนใจก็เขามาโทรโทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อน สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดถูกใจให้ช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่นะครับเพื่อจะได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆพาพี่น้องไปเบิ่งราคางัวอยู่หน้าคอกหรือคลิปอื่นๆจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่เด้อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเสียเปครับ
ครับผม
สวัสดีครับ